เฮ็ดปลาหมึกเด้งก่อนเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า เกลี่ยจ้ะ คั่น อันนี้เฮ็ดให้ปลาหมึกกรอบจ้ะ คั่น สีงามบ่ นี่ดิ เฮ็ดเท่านี้ก็เด้งแล้วนี่ เห็นบ่ คันมันบ่เด้งมันสิเป็นซวยรวยอยู่นะจ๊ะ อันนี้มันลองงองแลงแงงอยู่นี่ แสดงว่ามันเด้ง อ่ะ ล้าง เอาอีกจักน้ำเนาะ หนึ่งเด้ง สองอัน สองทำความสะอาดพร้อมนะจ๊ะ ล้างก็ได้บ่ล้างก็ได้แต่ว่ามันสิแซ่บกว่ากันเด้ คันมันเด้งนะมันสิแซ่บกว่ากันเด้ มันสิแซ่บอีหลีจ้ะ สีก็สีงามพร้อมนี่สดใส ล้างแล้วเรียบร้อย โอ้ยสีงามเลย ล้างแล้วเรียบร้อย เอาใส่ถุงพลาสติกใส่ตู้เย็นไว้ด้วยจ้ะเด้อ เอาออกมาเฮ็ดหยังก็แซ่บเอาเบกกิ้งโซดาล้างก็ได้แต่ว่ารสชาติมันสิจืดโพดเด้งน่ะเด้งโพดแต่ว่าหนึ่งเสียสุขภาพ สองรสชาติมันจืดโพด แซ่บเด้จ้ะนี่ จับมึงก็ฮู้เลยปอดๆนี่ ยำก็แซ่บปิ้งซื่อๆก็แซ่บ มันบ่เป็นหยังต่อสุขภาพเจียตั้งแต่เฮาเอาใส่เจียซื่อๆก็อันปิ้งก็แซ่บจ้ะล้างร้อนแด่บ่ร้อนแด่บ่เป็นหยัง อันคันมันก่อยๆแด่เอาไว้ตู้เย็นแฮ่งสิบ่เสียง่ายจ้ะ นี่จังสิแล้ว ถ้าให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็ ใส่ตู้เย็นไว้เลยจ้ะ แบ่งใส่ถุงคาบละ เที่ยหนึ่งเที่ยหนึ่งจังสินะจ้ะนี่คาบหนึ่งแล้วก็เฮาก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ช่องฟรีซเลยก็ได้จ้ะคันเฮาบ่ฟ้าวกิน แล้วแล้ว ก็สิบ่เอียบไว้โลดเด้เนาะ ที่หาเฮาอยากผัดเผ็ดนำเนาะจ้ะ เอาแป้งมันล้างนำก็ได้จ้ะ แต่ว่าตั้งแต่เกียนี่ก็เด้งแล้วก็เลย อ่ะ เกียนี่ก็เด้งพอแฮงแล้วก็เลยบ่เอาแป้งมันจ้ะ เท่านี้ละจ้ะ นี่ใส่ตู้เย็นเลยเด้อนี่